New Honda PCX 125 ปี 2025 กลับมาอีกครั้งพร้อมการออกแบบใหม่ที่ล้ำสมัยและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดยรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ eSP บวกขนาด 125 ซีซีที่เงียบประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลก็สะดวกสบาย ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายที่ทันสมัย ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full LED พร้อมหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพิ่มความล้ำสมัยอย่างมีสไตล์รุ่นสีขาวดำให้ความรู้สึกเรียบหรู สปอร์ตและมีระดับ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB Type C ใต้เบาะระบบกุญแจ SmartKey และที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้อย่างสบาย ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ บวกกับระบบเบรก CBS หรือ ABS ที่ให้ความมั่นใจทุกการหยุดรถ New PCX 125 รุ่นปี 2025 คือทางเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ที่มองหาความหรูหรา ความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการใช้งานจริงในทุกวัน ด้านหลังของ New Honda PCX 125 ปี 2025 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนถึงความทันสมัย หรูหราและสปอร์ตในทุกมุมมองไฟท้ายแบบ Full LED ดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างชัดเจนและโฉบเฉี่ยว เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางคืน หรือสภาพแสงน้อย พร้อมไฟเลี้ยวแยกส่วนแบบแนบเนียนเข้ากับตัวรถ โครงสร้างท้ายรถมีเส้นสายที่ลื่นไหลต่อเนื่องจากด้านข้าง สะท้อนถึงความล้ำสมัยที่กลมกลืนกับดีไซน์โดยรวม ช่องท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ดูดุดันและเงางาม พร้อมแผ่นกันความร้อนสีเงินที่เพิ่มความปลอดภัยและสไตล์ในเวลาเดียวกัน ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี พร้อมมือจับหลังขนาดใหญ่ที่ให้ความมั่นใจทั้งคนซ้อนและผู้ขับขี่ พื้นที่ใต้เบาะยังคงกว้างขวางจุของได้มากเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน New PCX 125 ไม่ได้ให้แค่ความแรงแต่ยังให้ความหรูหราในทุกรายละเอียด แม้แต่ด้านหลังก็ยังเต็มไปด้วยความใส่ใจที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ New Honda PCX 125 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ eSP บวกขนาด 125 cc แบบ 4 วาล์วที่ให้การขับขี่ที่ลื่นไหลนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้เงียบกว่าเดิม ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีพร้อมระบบฉีดน้ำมัน PGM FI ที่แม่นยำทำให้ตอบสนองได้รวดเร็ว และประหยัดในทุกระยะทาง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกลอย่างแท้จริง New Honda PCX 125 ปี 2025 เปิดตัวด้วยราคาประมาณ 91,000 ถึง 95,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับดีไซน์ที่หรูหรา เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานหรือผู้ใช้ทั่วไป PCX 125 รุ่นใหม่นี้ให้ทั้งภาพลักษณ์ความประหยัดและความคุ้มค่าในระยะยาว